สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุม ลัคนากุมนะคะ ประจำช่วงวันที่ 15-31 กรกฎาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เอาล่ะ เรามาดูคนโสด กุมกันบ้างนะคะ จะเป็นยังไง Knight of Pentacles ค่ะ Magician จะมีคนเข้ามานะคะเนี่ย แต่คุณก็ยังเล่นเล่นหลั่นล้าอยู่บ้าง ถึงแม้ว่าจะตกหลุมรักกับความรักครั้งใหม่ก็ตาม มันเป็นการตกหลุมรักแบบไม่คาดฝัน ไม่คิดว่าจะได้เจอคนนี้นะคะ มีมากกว่าหนึ่งคนด้วย ที่คุณตกหลุมรัก ที่คุณแบบคนนี้ก็ดี คนนั้นก็โออ่ะ นะ ประมาณนี้นะคะ คนโสดชิลๆค่ะ ไม่มีอะไรมาก มีความรักเข้ามาเติมเต็ม กับหัวใจให้มันชุ่มชื้นนะคะ ต่อไปค่ะ ดูอิทธิพลของคนที่เข้ามาซีสักหนึ่งคนนะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง สองไม้เท้าค่ะ The Star ค่ะ เขามองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แต่ว่ามีกำแพงอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึกแบบ ไม่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ารู้สึกว่าคุณก็มีคนเข้ามาเยอะ แล้วฉันจะสำคัญพอไหมล่ะ ฉันจะดีพอเทียบคนอื่นที่เธอมีไหมอะไรทำนองเนี้ยนะคะ เพราะว่าคุณและเขาเนี่ยน่าจะรู้จักกันทางโลกออนไลน์ หรือเป็นชาวต่างชาติหรืออยู่คนละที่คนละทางกันนะ คนละจังหวัดคนละอำเภอคนละตำบลอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีความแตกต่างกันอยู่ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเขากังวลว่า เขาจะตัดสินใจยังไงดี เขาจะบอกชอบคุณหรือเขาจะยังไงต่อดีนะคะ แล้วก็แอบแบบ รู้สึกตัวเองต้อยต่ำนิดนึง จริงๆแล้วไม่มีใครต้อยต่ำในเรื่องราวของความรักหรอกค่ะ ถ้ามีความจริงใจนะคะ ต่อไปค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เป็นยังไงคะ The Fool ค่ะ มาอีก โอ้โห นะคะ ความรู้สึกเขาไม่ค่อยสู้ดี เขามาเนี่ย เขาหวังผลอะไรบางอย่าง เขาเข้ามาอ้อยๆ เขาเข้ามาหวังผลบางอย่างจากคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเอ่ย เรื่อง ร่างกายเอ่ย อะไรอย่างเงี้ย คำหลอกลวง คำพูดที่หวานล้อม นะคะ ก็ระวังสักคนหนึ่งแล้วกัน คนคนนี้แหละ เมื่อสักครู่ที่เปิดไปว่าเขาอาจจะต่ำต้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาไม่ได้เข้ามาด้วยความที่แบบ รักด้วยใจจริง รักแบบอยากดูแล อันนี้คือเข้ามา ลักษณะของความลุ่มหลง ลุ่มหลงในเสน่ห์ของคุณ ลุ่มหลงในสิ่งที่คุณเป็นต่างๆ ที่มันน่าดึงดูดสำหรับเขาเหลือเกินนะคะ แต่ถามว่าเขากล้า ที่จะ รู้สึกต่อไหม เขาเนี่ยน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ เขารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันสำหรับเขา ซึ่งเขาจะต้องฝ่าฟัน นะ ฟันฝ่าไปให้ได้นะ เอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ ต่อไปคุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ Lovers ค่ะ คุณก็รู้สึกดีกับเขานะ แต่ว่าบอกเลยว่าถอยได้ถอยดีกว่า The Star เล่นเล่น เล่นเล่นแบบคุยเล่นๆขำๆไป แต่ว่า รู้สึกว่า คุณก็สามารถเติมเต็มด้วยตัวคุณเองได้ ชาวธาตุลมเด่นมากๆนะคะ กุมเมถุนหรือตุลในที่นี้กุมเด่นที่สุดนะคะ บอกเลยว่า พักไว้สำหรับคนนี้ ถ้าเขาเข้ามาในลักษณะที่ไม่จริงใจและเข้ามาเพราะว่าหลงเสน่ห์ของคุณ หรือหลงในรูปลักษณ์ของคุณ หรืออะไรบางอย่างที่คุณมีเนี่ย แปลว่าเขาไม่ได้รักคุณจากข้างในจริงๆ ดังนั้น นะคะ ให้คุณรักตัวเองให้มากเลยสำหรับจุดเนี้ย มองผ่านคนนี้ไปก่อนก็จะดี ไม่ว่าเขาจะรู้สึกแย่ รู้สึกผิด รู้สึก ไม่คู่ควร ยังไงก็ตาม มันก็สู้ความเดวิลของเขาไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ บทสรุปค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ Queen of Cup นะคะ Hierophant มีคนที่ไม่ถูกใจเข้ามา คนโสดก็ยังเรื่อยๆนิ่งๆ มีคนเข้ามาแต่ก็ยังไม่ได้มีการเริ่มหรืออะไรไปไกลขนาดนั้นนะคะ โอเค คุยไปในลักษณะเพื่อนไปก่อนจะดีนะคะ หรือทำบุญเยอะๆ แผ่เมตตาให้ตัวเองนะ อย่าให้ได้เจอเจ้ากรรมนายเวรในลักษณะของความรักเลยมันเจ็บ นะคะ เซียมซีค่ะ ลองคุย ลองคุยนะคะ สืบเก่ง อยากจะลองคุย แต่คุยไปคุยมาระวังเผลอนะ move on ค่ะ คุณอยากจะ move on จากอดีต หรือ move on จากใครบางคน ใน ช้อยส์ คุณก็สามารถ move on ได้ แต่ว่าการที่คุณจะลองคุยเนี่ย คุณจะต้องสืบเขาให้ดีที่สุดก่อนว่าเขาเข้ามาเนี่ย เพราะอะไรนะคะ เขาเข้ามาเพราะว่ารักคุณ ชอบคุณในแบบที่คุณเป็นจริงๆ หรือแค่หลงเสน่ห์หรือวอนบางอย่างจากคุณนะคะ โอเค ไพ่ความรักค่ะ ไพ่ความรักนะคะ ในความรัก flirt ค่ะ deception เนี่ย คนที่เข้ามาจีบที่เขาไม่จริงใจ ใส่หน้ากาก จนคุณจะต้อง separation ค่ะ เอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นนะคะ ให้ไว ที่สุด เพราะว่า เป็นห่วงความรู้สึกแล้วก็หัวใจของคนที่ถูกทำร้าย หรือคนที่ถูกมองว่าเป็นแค่เหมือนกับตุ๊กตาเป็นของเล่น ซึ่งใจคนมันไม่ใช่ของเล่น แล้วคนพวกนั้นเขาไม่ได้แคร์หรอกว่าเขาแบบมาเล่นใจคุณหรือเปล่า เขามองว่า win-win ทั้งคู่ซึ่งมันไม่จริงนะคะ ข้อคิดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ คนมีคู่จะเป็นยังไงคะ ชาวกุมภ์ คนมีคู่นะคะ The Sun ค่ะ เฉิดฉายมาเลยนะคะ Lovers Chariot นะคะ มีการก้าวไปต่อของความสัมพันธ์หรือไปได้เรื่อยๆ เดินไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ สำหรับกุมเนี่ย ไพ่ความรักค่อนข้างขึ้นมาโอเค แต่มีเรื่องแค่ต้องระวังนิดหน่อยสำหรับคนโสดเมื่อสักครู่ ส่วนฝั่งของคุณนะเหรอ น่าจะเรื่องของการจุดยืน เรื่องของการเอาแต่ใจ เรื่องของการอยากได้อยากนั่นนี่โน่นใช่ไหมคะ ก็ต้องลดลงนิดนึง ความสัมพันธ์มันถึงจะ balance ไปได้นะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาโอเคค่ะ ปัญหาน้อยนะ แล้วฝั่งของเขาล่ะคะ เป็นยังไงสถานการณ์ 5 เหรียญ เนี่ย ต้องง้อตลอดเลย จนรู้สึกว่าแบบมันเหนื่อย มันเบื่อนะคะ Hierophant 3 ถ้วย 1 ไม้เท้า ระวังคนจากที่ทำงานนะคะ เข้ามาเป็น Third Party แค่ระวังพอแต่ว่าให้คุณโฟกัสไปที่คนรักของคุณ คือตัวเองก่อน ตัวคุณเองก่อน แล้วค่อยๆไปโฟกัสที่ตัวคนรักนะคะ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหม อะไรยังไงไหม ทางที่ดีนะคะ ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เป็นจุดที่เขาอ่อนแอเรื่องความรู้สึก อ่อนแอในความสัมพันธ์ของเรา ลด นะคะ ลด The Sun ลด Page of Swords ลดความมั่นใจ ลดจุดยืน อะไรที่เคาะหัวดื้อต่างๆนะคะ ลดลงได้ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ที่เขาจะไม่แบบต้องตามง้อตามอะไรอยู่ตลอดเวลามันเหนื่อยนะคะ แล้วมันก็หดหู่มันก็ไม่มีความสุข ดังนั้นพอเขาเจอคนใหม่เข้ามา มันอาจจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น แล้วเขาก็จะเฉไปทางนั้นเลยนะคะ ระวังนิดนึง โอเค ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงคะ ความรู้สึกนะคะ Empress ค่ะ 10 เหรียญ เขารู้สึกว่าเขาให้เกียรติคุณนะ คุณขาดเหลืออะไรเขาก็สามารถช่วยเหลือคุณได้ แต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ย เขาเหนื่อยไปบ้างนะคะ บางทีก็อยากจะแบบ คิดอะไรคนเดียวบ้าง แต่เขาก็ยังเคารพคุณอยู่ เขาก็ยังพยายามเพื่อความสัมพันธ์นี้อยู่ อยากให้คุณเข้าใจนะคะ เขาอยู่กับคุณเขาก็ เรียกไงอะ10เหรียญอะก็คือความสบายใจความมั่นคงก็ยังอยู่นะคะ แต่อย่าให้เขไปทางโน้นเวลาที่มีปัญหาการลดหนึ่งลดนิดหนึ่งนะคะ ทางคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ Knight of Wands Wheel of Fortune ค่ะ 3เหรียญค่ะ Ace of King of Cup นะคะ แล้วก็ Page of Wands เรื่องราวที่เราจะต้องคุยกัน หรือความรู้สึกที่คุณอาจจะต้องมีการสืบเสาะ จากคนนอกนะคะ หรือเพื่อนเข้ามาช่วยให้ความสัมพันธ์เนี่ย หรือมีการคุย plan ความสัมพันธ์ที่จะมีการยกระดับเลเวลความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งขึ้นเลื่อนขั้นไปให้มันโอเคมากขึ้นนะคะ ความรู้สึกของคุณก็จะประมาณนี้ ส่วนเขาก็ประมาณนี้ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ดีนะ แค่ลดจุดข้อเสียตรงนั้นนะคะ ปรับเปลี่ยน ค่อยๆปรับเปลี่ยนนะคะ มันไม่ได้ดีกับตัวความรักเอง มันดีกับตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บทสรุปค่ะ Hierophant นะคะ ไปทำบุญด้วยกันก็จะดีมากๆนะคะ ระหว่างคุณกับเขา แต่ว่าถ้าเป็นความรักห่างไกล คุณก็ทำเผื่อเขาไปด้วยเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ ศาสนาไหน มันก็สามารถทำบุญทำดีได้ อย่างเช่น บริจาค อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วงนี้ด้วยเนาะ ทำบุญในลักษณะนั้นก็ได้ The World ค่ะ ความสัมพันธ์จะไปได้ดีขึ้นนะคะ มีการปรับการจูน ระวังเรื่องความขี้หึง การยึดติดความคิดต่างๆ หรือการยึดติดกับตัวเขามากเกินไปด้วยนะคะ โอเค CMC จะบอกอะไร CMC นะคะ Move on อีกแล้ว Move on จริงใจไม่จริงโจ้ ก็ยังรักอยู่แหละ แต่ถ้า move on นะ ให้ move on กลับมาหาเรานะ หน่วง ความ feeling หน่วง feeling ของความไม่สบายใจ feeling ของความคิดมากนะคะ เกี่ยวกับตัวเขา หรืออาจจะเป็นตัวเขาที่คิดมากเกี่ยวกับตัวเราก็ได้ เพราะไพ่สลับกันได้นะคะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ยังไปได้อยู่ ไปได้อยู่ไม่ต้องเครียดมากเลย แค่ปรับเปลี่ยนตัวเอง ข้อเสียเท่านั้นเองนะคะ ไพ่ความรักค่ะ Very soon นะคะ Let your friend help you ค่ะ ใช่ค่ะ ให้เพื่อนเข้ามาช่วย ปรึกษาเพื่อนหรือคนผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ เร็วๆนี้นะ จะได้ยินข่าวดีบางอย่างที่คุณรอคอยนะคะ หรือการตัดสินใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ หรือลงมือทำกับอะไรบางอย่างที่คุณคาดแล้วก็คิดเอาไว้นะคะ ให้คิดบวกอยู่กับความรักเสมอ ว่าคนคนนี้ยังเป็นคนรักของคุณ ให้มองแต่ข้อดีของเขานะ ส่วนข้อเสียหักล้างมันไม่ได้หรอก แต่ว่า เราต้องมีการปรับตัวกันนะ ปรับจูนกันความสัมพันธ์มันถึงจะไปรอดไปต่อได้นะคะ โอเค สำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้างคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 9ถ้วยนะคะ Tower ค่ะ ความลับบางอย่างจะถูกเปิดเผยนะคะ 8เหรียญ 8เหรียญ แล้วก็อะไรต่อ Chariot อยากขับเคลื่อนไปข้างหน้า คุณอาจจะดีลลิ่งกับชาวธาตุไฟ หรือคนเพศเดียวกันนะคะ ธาตุไฟก็คือเมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ เด่นๆเลยจะเป็นคนเพศเดียวกัน หรือเป็นชาวต่างชาติ สถานการณ์เนี่ยต้องระวังอะไรบางอย่างที่มันจะมาเซอร์ไพรส์คุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ กับสิ่งที่คุณทุ่มเทลงมือ ทุ่มเทลงไปเนี่ย คุณอาจจะได้เห็นผลอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูซิว่า Tower ตรงนี้คืออะไรได้บ้าง Hermit 2ดาบการตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับการ balance และการตัดสินใจ ที่เข้ามาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวว่าเฮ้ยฉันต้อง ยังไงอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นตัวคุณที่ต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจนะคะ ต่อไปค่ะ คนคุยของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง 10เหรียญค่ะ 3ดาบ เขาก็ยังเลือกใครไม่ได้นะคะ ตัดสินใจเลือกใครไม่ได้ทุกอย่างมันกำลังดีอ่ะ คุณก็ดีนะคะ คนนู้นก็ดี คนนี้ก็ดีก็ใช่ มันคือการเติมเต็มที่สบายใจอยู่ฝ่ายเดียวในฝั่งของเขานะคะTemperance นะคะ แล้วก็7ดาบ แอบส่องแอบดูหรือแอบทำอะไรลับหลังเรา ซึ่งมันก็เหมือนกับสิ่งที่แบบคุณพยายามเต็มที่มาแล้ว คุณพยายามเต็มที่มากๆในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ ไปรู้อะไรบางอย่างมาว่าเขามีตัวเลือกแล้วเขาดูแบบเปลี่ยนไปนะคะ การเปลี่ยนไปของเขาระเบิดลงระเบิดแตกนะคะ ว่าคุณเนี่ยจะต้องตัดสินใจแล้วแหละ เธอจะเลือกใครจะเลือกฉันหรือเขาทำนองนี้นะคะ จะเอายังไงเอาให้แน่ ความรู้สึกล่ะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ รักคุณบ้างไหมนะ 7เหรียญ ก็มีคิดถึง ก็มีรู้สึกดี แต่มีหลายตัวเลือกไง ก็เลยต้องพิจารณาไปก่อนนะคะ Queen of Cups Lovers รักนะ รู้สึกดีมาก รู้สึกมั่นคง รู้สึกสบายใจกับจุดนี้แล้วนะคะ การพูดคุยกันที่ มีมากกว่า1คน มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าตัดใจใครสักคนออกไปไม่ได้นะคะ เขายังอยากได้เวลาไปอีกอ่ะ แล้วตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ เขารู้สึกกับคุณแบบหลงรักนะ เป็นความโรแมนติก ที่ได้รับของคุณ Temperance นะคะ Emperor 6เหรียญ Ace of Wands 8ไม้เท้า มีเรื่องของเดวิลการลุ่มหลง การรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ในความสัมพันธ์ เลย คือคุณต้องทำอยู่ฝ่ายเดียว คุณจะต้องเป็นฝ่าย ลงมือที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว แต่เขา สับรางไปมานะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวฉันจะให้เวลากับการงานจะดีไหม หรือประชดประชันในลักษณะที่หาคนใหม่เข้ามาเพิ่มจะดีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค จะเป็นยังไงต่อไปคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน กุมจะเป็นยังไงต่อไป Hermit ค่ะ เหงาเหงาหน่อย เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้มาเจอมาหามามาไปไปนะคะ หายหายนะคะ Dealing กับ Third Party มีเกณฑ์ที่คุณอยากที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์เพื่อทดสอบใจเขานะคะ สุดท้ายนิ่งค่ะ ไม่มีการง้อเกิดขึ้น นอกจากว่าเราจะกลับไปเองนะคะ CMC ค่ะ CMC จะบอกอะไรกับคุณนะคะ เหตุเกิดจากความเหงา ตัดใจไม่ได้ ได้ตัดใจออกมาก็ตัดไม่ได้ แต่ถ้าให้อยู่ต่อมันก็ขมขื่นใจว่าเดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวคุยก็คุยดี แล้วสักพักก็ นิ่งหายอีกแล้วอะ ซึ่งคุณรู้สึกว่าเหมือนเขาเล่นกับความรู้สึกของคุณอยู่ แต่ก็ตัดใจได้ไหม ก็ตัดใจไม่ได้อีก แอบรักก็รักนั่นแหละ แต่บอกใครหรือว่าโชว์สถานะบนโลกออนไลน์ไม่ได้ หรือบอกใครไม่ได้ 100% ว่าเฮ้ยคบกันเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอยู่ในจุดของการแอบรักไปนะคะ โอเค ไพ่ความรักจะบอกอะไรคะ True Love นะคะ สิ่งที่คุณมองหาคือ True Love ความรัก รักแท้คนที่จะแต่งงานด้วย แต่มองว่ายังไม่ใช่คนนี้นะคะ ให้มันไปค่ะ ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติที่มันจะเป็น ถ้าเขาจะไม่สนใจก็ปล่อยเขาไม่สนใจตัวเรา มาสนใจตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมาทำในสิ่งที่เราชอบ กลับมาทำในสิ่งที่มันจะทำให้เราเติบโตมากขึ้นดีกว่า ส่วนเขาจะเป็นยังไงหรือสถานการณ์มันจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่มันจะเป็น อย่างที่ธรรมชาติสร้างมานะคะ อย่างที่บอกว่าการกระทำของเราเองก็มีสิทธิ์มีส่วนในการที่จะทำให้รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเจออะไร กรรมคือการกระทำนั่นแหละค่ะ นะคะ คุณแค่อยู่ในที่ของคุณ อยู่ในจุดที่คุณแฮปปี้มีความสุขนะคะ ดีกว่า ส่วนตัวเขา จะเป็นยังไงก็มันคือกรรมของเขาแล้วแหละนะคะ โอเคค่ะ คลิปก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ